ด้วย หมายเลข4นะครับเด็กหญิง ภาวินีน้ำรอบนะครับน้องเบน
น้องเบนอายุ 12 ปีนะคะ ส่วนสูง 158 เซนติเมตรนะคะน้ำหนัก 45 กิโลกรัมนะคะสัดส่วน 30 25 34 ช่างหมีเฟอร์นิเจอร์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับตามมาด้วยหมายเลข5นะครับเด็กหญิง อรกตนะครับทรัพย์เพชรน้องบัวชมพูนะครับ
น้องบัวชมพูอายุ 10 ปีนะคะ ส่วนสูง 143 เซนติเมตรน้ำหนัก 29 กิโลกรัมสัดส่วน 23 21 27 ชุมชนตลาดสดส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับก็ตามมาด้วยหมายเลข6นะครับเด็กหญิงพิรันดาเติมคำนะครับ น้องเพลง
น้องเพลงอายุ 12 ปีนะคะ ส่วนสูง 148 เซนติเมตรนะคะน้ำหนัก 32 กิโลกรัมสัดส่วน 26 23 29.5 ร้านควีนบีส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข7นะครับเด็กหญิงจีรนันท์พานีรัตน์น้องทับทิม
น้องทับทิมอายุ 11 ปีนะคะส่วนสูง 158 เซนติเมตรน้ำหนัก 50 กิโลกรัม สัดส่วน 35 27 36 ค่ะโรงเรียนวัดท่ายางร่วมกับร้านแพรวาส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับตามมาด้วยหมายเลข8นะครับ เด็กหญิงกฤษนันท์แดงเรืองนะครับน้องใบพลู
น้องใบพลูนะคะอายุ 10 ปีค่ะ สูง 146 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก 37 กิโลกรัมค่ะสัดส่วน 29 23 32 ชุมชนโคกว่านร่วมกับร้านแพรวาส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับตามมาด้วยหมายเลข9นะครับเด็กหญิงอาติยาเหมพานนท์น้องบีย่า
น้องปิยะอายุ 12 ปีนะคะส่วนสูง 149 เซนติเมตรน้ำหนัก 33 กิโลกรัมสัดส่วน 26 22 และ 30 ค่ะชุมชนพรุพีร่วมกับร้านแพรวาส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับตามมาด้วยหมายเลข10นะครับเด็กหญิง กรธนพรสงอาจินนะครับน้อง ไฟนะครับ
น้องไฟอายุ 11 ปีนะคะส่วนสูง 147 เซนติเมตรน้ำหนัก 34 กิโลกรัมค่ะสัดส่วน 28 22 32 ค่ะชุมชนวัดควนสะบัวร่วมกับ ยศกรสอนขับรถยนต์และร่วมกับร้านแพรวาส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับตามมาด้วยหมายเลข11นะครับเด็กหญิงนิชนันสายหนู น้องข้าวหอมนะครับ
น้องข้าวหอมอายุ 10 ปีนะคะส่วนสูง 135 เซนติเมตรน้ำหนัก 25 กิโลกรัมนะคะสัดส่วน 24 21 26 ค่ะกลุ่มอาสาพัฒนาตำบลกรุงหยันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับขณะนี้น้องๆนะครับหนูน้อยนพมาศของ เราทั้ง 11 คนนะครับ
11 คนนะคะ หน้าตายังสดใสอยู่เลยนะคะ ยังรู้สึกว่ายิ้มได้อยู่นะคะ ตอนนี้ใกล้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ
ครับ รอบนี้ก็เป็นรอบตัดสินนะครับ รอบตัดสิน เดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันนะครับ ประกาศผลรางวัล ในระหว่างนี้กองเชียร์นะครับ กองเชียร์กำลังใจนะครับ สแตนด์บายเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ และส่งกำลังใจในรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นหางบัตรในกล่องนะครับ แต่ละหมายเลขนะครับ เพื่อจะนำไปรวมนะครับกับยอดบัตรที่อยู่บนกระดานนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันตอนนี้นะครับ ลองลุ้นกันไปได้เลยนะครับ ตอนนี้น้องๆ นะครับ หนูน้อยนพมาศของเราทั้ง 11 คนนะครับ ยังแย้มยิ้ม